สวัสดีค่ะ มาจ้ะ มา มากินต้มอึ่งนำกันเด้อจ้ะเด้อ แล้ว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  ซดน้ำฮ้อนๆ ใบหูเสือ อากาศหนาวๆ พี่น้อง บางคนถามว่า ได้อึ่งมาแต่ใดมาเลย <coughs> เขามีคนมาขายจ้ะ เขาน่าที่มาทางเครื่องบินนี่แหละจ้ะ แล้วเขาก็เอามาขาย เบิ่งไข่ ขออภัยสำหรับคนบ่กินเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า คุณพุ่มเนี่ยมักคัก มักกบ มักเขียด มักอึ่งนะคะ อาหารบ้านๆ ท่งไฮ่ท่งนาเนี่ย มักจ้ะ อยู่เมืองนอก ตอนนี้มันบ่ได้ลำบากคือเก่าแล้วจ้ะ อีหยังก็ส่งมาขาย ถามคุณแม่ว่า แม่ อันเจ้าได้กินอึ่งยัง ยังเลยว่ะ เป็นไงคะ อยู่เมืองนอกได้กินแล้ว ส่งออกมาแล้วค่ะ เมนูมักค่ะ ฮ้อนพี่น้อง นะคะ ซดน้ำเลย เมนูแปลกๆ ไง เบิ่งในช่องคุณพุ่มสุดแซ่บได้เลยค่ะ บ่มีดอกเด้อ พาไปกินเบอร์เกอร์ พาไปกินสเต็กนะคะ เพื่อต้มอึ่ง กินแนวเขาบ่กินตั๊ว แปลกๆ ตั๊ว กะเลิงตั๊วจ้ะ เพ่ ใบหูเสือ มีประโยชน์ ปลูกไว้หลังบ้าน คุณพุ่ม ดับคาว โอ้ พี่น้อง หายอยากเลย ปีหนึ่งกินทีหนึ่ง นี่เพิ่งได้กินครั้งแรก ปกติจะเป็นแต่กบ อึ่ง อึ่งไข่ ครึ่งโล 35 เหรียญ ได้หกโต แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง ต้มแบบสองเทื่อ 35 เหรียญ 40 เหรียญ ที่สองไปแปดประมาณครึ่งโล 600 กว่าบาท 700 กว่าบาท เอาเถอะเนาะ ดีแล้วมันไม่ขายจ้ะ อยากกินก็กิน บ่อดบ่อยากดอก เฮ็ดงานเมื่อยก็จ้ะ เฮ็ดงานเมื่อยก็กินเลยเนาะค่ะ อยากกินหยังก็กินพี่น้อง กระดูก มันกระดูกแข็งก็อย่ากินเด้อค่ะ มันแทงคอ เอาละค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวมันแล้งนะ ประเทศไทยว่าแล้งหลาย เดี๋ยวพอฝนตกอึ่งก็ออก แล้วก็มาต้มแซ่บๆ ไปเบิ่งวิธีทำเด้อค่ะ คุณพุ่มลงมาให้เรียบร้อยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะ จิมมี่ได้มีกำลังใจเฮ็ดยูทูบแปลกๆ อาหารพิสดารพิสดารให้กินเด้อค่ะ ว่าแล้วก็ไปค่ะ บ๊ายบาย